สวัสดีครับวันนี้ fAG สาระนะครับ ผมก็ขอเสนอสาระเอ่อการเรียงจากมากไปน้อยนะครับ ผมของการถอด square root นะครับ ผมก็ไปดูกันเลยนะครับ square root สามสิบหก square root สองแล้วก็ square root ยี่สิบห้าแล้วก็ square root หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผมก็ไปดูกันนะครับ ก็เราจะถอดทีละตัวนะครับผม อะไรคูณกัน อะไรคูณด้วยกันนะครับ ผมอย่างเช่น x คูณ x จากวงเล็บไหนด้วยกัน x คูณ x เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คือจำนวนเดียวกันคูณจำนวนเดียวกันนะครับผมได้สามสิบหกคืออะไรครับผม ใช่ครับผมนั่นก็คือหกและสองนะครับ หาค่าไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เราจะเขียนเป็นอย่างนี้ไปก่อนประมาณค่าไปก่อนนะครับ ผม ประมาณหนึ่งกว่ากว่านะครับ แล้วก็ยี่สิบห้านะครับ ผมก็ห้าแล้วก็หนึ่งสี่สี่นะครับ ผมก็คือสิบสอง นี่ครับผมก็เราก็จะเรียงจากมากไปน้อยได้แล้วนะครับ ผมซึ่งอันดับที่น้อยที่สุดนะครับ ผมก็คือ square root สองนะครับ ผมเขียนหนึ่งเลย แล้ว <coughs> มากขึ้นมานะครับ ผมก็เป็นยี่สิบห้านะครับ ผม แล้วมากขึ้นมาหน่อยก็เป็นสามสิบหกนะครับ แล้วมากที่สุดนะครับ ผมก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ครับผม fAG ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ